คือวันนี้มีทั้งคาวทั้งหวานเลยผมมันพับอย่างนี้พับอย่างนี้
อืม
ทีเดียวหมดทั้งแผ่น สปาเกตตี้ คาโบนาร่าฮะ
ลองชิมดูครับ
มา หืมปั้นมาหมดแก้วอ่ะ
หมดแก้วเหรอมาหนึ่งสองสาม
ถึงแก้ว
หมดแก้วส้มนะ
ป๊อปคอร์น
เฮ้ยอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยบ้อง
เฮ้ยเฟิร์นขนม
เฮ้ยเข้าไปดูกัน
เฮ้ย เออเฮ้ยขนมเพียบเลย
เฮ้ยบ้องนั่นนั่นป๊อปคอร์น Pennii Premium Popcorn ชอบมากเลย
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ที่ผมชอบป๊อปคอร์นรสนี้นะมันนี่เพราะว่าที่เนี่ยมีขายถึงห้ารสชาติเลย
อ่าครับ
ว่าจะเป็นรสคาราเมลฮะ
เฮ้ยรสโปรดผม
ครับผมรสชีส
อันนี้นัว
รสช็อก
เฮ้ยช็อกโกแลตเข้มข้น
แล้วก็รสทุเรียน
ทุเรียน
แล้วสีเข้มข้นรสต้มยำฮะ
อ่าสำหรับสายไทยแซ่บๆใช่ไหมรสต้มยำก็มี
ใช่เรียกว่าหลากหลายมาก
เออแล้วนี่คือแกะกล่องกินได้เลยเพลินดูหนังอยู่บ้านอะไรเพลินมาก
ใช่ฮะเอาไหม
เฮ้ยเอา
เอากลับบ้านไหม
เอาอย่างละรสละสองถุงเลยใช่ใช่
อย่างละสองก็ได้ ชอบทุกรสเลย
ครับผม สำหรับใครที่อยากซื้อ Pennii Premium Popcorn นะครับหาซื้อได้ที่ King Power ทุกสาขานะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเขามีเป็นป๊อปคอร์นคาเฟ่ด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวถ้าอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับช่องเดอะแฟนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ป๊อปคอร์นคาเฟ่ของ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
Pennii Premium Popcorn สาขาสยามพารากอนนะครับ
ครับต้องบอกเลยว่า Pennii Premium Popcorn อ่ะเป็นแบรนด์ป๊อปคอร์นที่เราชอบมากปกติอ่ะเขาจะมีขายเป็นซองๆอย่างนี้
ครับผม อ่านี่ใช่
นี่ซองอย่างนี้เลยมีด้วยกันถึงเจ็ดรสชาติเลยนะฮะอย่างนี้มีทั้งรสคาราเมลชีสช็อกโกแลตทุเรียนต้มยำไข่เค็มแล้วก็รส low sugar นะฮะแล้วปกติฟองๆแบบนี้จะมีขายที่
ครับผม
King Power ทุกสาขาเลยนี่
นี่อันนี้เราก็ไปแวะที่
ไปดู
King Power มานี่ครับ
ผ่านไปทีไรต้องซื้อเดี๋ยวผมไปดูความน่ากิน
นี่อันนี้คือรสต้มยำนะทีเด็ด
นี่ ใช่ครับคือข้างในอ่ะให้ดูนะ ข้างในอ่ะจะดูมีแบบทั้งใบมะกรูดแล้วมีกุ้งแห้งเป็นตัวๆด้วยนะอยู่ข้างใน
กุ้งแก้วครับคุณอย่าเรียกว่ากุ้งแห้งแล้วกลิ่นนี่คือแบบโอ้ย
อ่า โอ้ยนี่นี่ผมไม่ดูกุ้ง
นี่
มีกุ้งอย่างนี้จริงๆเลยป๊อปคอร์นที่ไหนไม่มีนะ
นี่มีป๊อปคอร์นด้วยแล้ววันนี้พิเศษเขามาเปิดเป็นคาเฟ่ในห้างแล้ว
ครับผม
อาหารหลากหลายมีทั้งคาวทั้งหวานไม่ได้มีแค่ป๊อปคอร์นเพราะฉะนั้น
อ่า
ลุยกันเลยดีกว่าครับ โหยต้องบอกนะครับว่าเข้ามาถึงปุ๊บอาหารแต่ละอย่างที่หน้าตาเรานี่คือน่ากินมากๆฮะ
ใช่ครับ คือคนคิดถึงคาเฟ่ใช่ไหม ก็จะคิดว่าจะมีแต่ของหวานอะไรอย่างงี้
เออ
คือวันนี้มีทั้งคาวทั้งหวานเลยของหวานแล้วก็สั่งมา แต่ตั้งบนโต๊ะไม่พอ วันนี้เลยจัดเป็นของคาวมาตั้งบนโต๊ะก่อน
โอ้ ใช่นี่ดู
ครับผม
ทุกเมนูของเขานะครับจะมีป๊อปคอร์นอยู่ด้วยนี่คือเมนูอะไรครับป้อง
อันนี้คือพิซซ่าป๊อปครับ
พิซซ่าป๊อปอ๋อหน้าป๊อปคอร์น
ครับผม ใช่ คือข้างข้างในอ่ะก็น่าจะเป็นพิซซ่าที่มีแฮมมีอะไรปกติใช่ไหมมีชีสแล้วก็โปะป๊อปคอร์นไปข้างบน
อ่าครับ ครับผม
อ่าทางนี้ผมมีพิซซ่าอีกอันนึง เป็นพิซซ่า spinach
อ่าผักโขม
พิซซ่าผักโขมครับผมแล้วก็โรยด้วยป๊อปคอร์นแล้วก็มีอีกหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้หรือของหวานก็จะประกอบไปด้วยป๊อปคอร์น
อ่า เราเริ่มที่พิซซ่าก่อนเลยครับลองที่ป๊อปพิซซ่านะครับอุ้ยแล้วคือบางบางน่ากินแล้วมีป๊อปคอร์นด้วย
อืม อืม
อืมต้องบอกเลยว่าไม่เกี่ยวป๊อปคอร์นเลย
อืม
พิซซ่าอร่อยมาก
อืมอืม
มีฮาวายเอียนมั้ย
เป็น Hawaiian ฮะแล้วก็คือแป้งบางมากแป้งบางกรอบแล้วเข้ากับป๊อปคอร์นด้วยพอมันยิ่งกรอบเข้าไปใหญ่
อืม
อืม
แล้วคือถือว่าตัวชีสตัวอะไรคือร้านนี้จุดเด่นของนะผมว่ากลิ่นเครื่องเทศอะไรพวกเนี้ย
อืม
ฉุนแรงแล้วตัวชีสแบบหอมมาก
อืม
เพลินมานั่งกินนั่งอะไรอย่างเงี้ยรสชาติดีฮะอร่อยมาก
อืม อืม อืม
จานแรกหมดไป
ผิดพลาดผักโขมไหมวะ
ได้ครับให้ผมลองกินเป็นป๊อปคอร์นแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าป๊อปคอร์นที่เขาโรยมารสชาติเป็นไง เป็นตัวป๊อปคอร์นชีส
อืม ต้องบอกเลยผมซื้อไปกินที่บ้านประจำแบรนด์นี้นัวมาก
อืม นี่ฮะ
พิซซ่าผักโขม
บางกรอบแต่ชีสเยอะแล้วก็รสจัด
กลิ่นเขาเข้มข้นมีความหอม รสชาติชัดเจนนะฮะ
โอ้ยเมนูนี้ก็อร่อย
อืม
อืม
นี่ผมจะให้ดูความบางกรอบไหมผมจะพับอย่างนี้พับอย่างนี้
อืม
ทีเดียวหมดทั้งแผ่น
น้ำอะไรอ่ะมันต้องค่อยๆดื่มด่ำกว่านั้นดิ
อืม
ได้รสชาติเนี่ย
อืม
อืม
ฮะ
ร้านนี้มีพิซซ่าสองตัวบ้าง
อืม
ผมว่าตัวไหนก็ได้เลยหลับตาจิ้มเลยเด็ดทั้งคู่
เลือกไม่ถูก
ถ้า
อันนี้ไหม
สปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง
เมื่อกี้ทีมงานกินบอกว่ารสชาติดีมาก
พวกเผ็ดด้วยนะ
เออจัดจ้านมากไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอ่ะ
มา ตามมานี่
คือจะดูมีความพรีเมียมหน่อยหนึ่งคือเขาจัดจานมาได้สวยงามใช่ไหมมีเบคอนที่เป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
อ่า
คือไม่ใช่แผ่นบางมากแล้วโรยไข่กุ้งข้างบนด้วย
แล้วก็มีป๊อปคอร์น
อืมผมลองที่เส้นนะกับไข่กุ้ง หืม หอมอ่ะ
เผ็ดป่ะ
เนี่ยแบบคนเมืองกินได้อ่ะ
นี่บองดูของจริง
มันถือว่ามีรสชาติ
ทำเป็นเล่น เผ็ด
อืม
อันนี้น่าจะเป็นรสชาติที่เผ็ดเบคอนไอสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนที่เผ็ดที่เกือบที่สุดที่เราเคยกินเลยนะ
แล้ว อืมเป็นร้านคาเฟ่ที่ทำอาหารได้รสชาติอร่อยมาก
อืม
นี่ผมไม่ดูตรงตัวเบคอน แบบแห้งกำลังดีอะ
อืม
มีความหอมหนึ่ง
เป็นป๊อปคอร์นกับเบคอนนะครับแล้วก็ฟาดเส้นลงไปนะครับจะได้ครบจบในคำเดียวอ้าวเส้นตก
อืม
ไปครับ ไม่ต้องมีป๊อปคอร์นก็อร่อยมีป๊อปคอร์นอ่ะเพราะว่าเขาเป็นขายป๊อปคอร์นเป็นเหมือนกับเรียกว่าเริ่มต้นเขาเริ่มจากป๊อปคอร์นไงแล้วป๊อปคอร์นเขามีความพรีเมียมเขาเลยเอามาเรียกว่าเป็นพ็อปเสริมกัน
อืม อืมคุณต้องไปดูนี่ของหวานคือกับของหวานน่ะเข้ากันมากแต่ของคาวไม่ใช่ไม่เข้านะแต่ของคาวเขาก็อร่อยแล้ว
อืม
อืม
อยากได้เพิ่มอ่ะ
<laughs> เมนูต่อไปเป็นของคาวอีกอย่างหนึ่งของทางร้าน
ครับผม
สปาเกตตี้ คาโบนาร่าฮะ
เหมือนเดิมมีป๊อปคอร์นมีไข่กุ้ง
อืม อืมจัดจานมาดูหรามากแล้วส่วนประกอบข้างในจะมีไส้กรอก จะเป็นไส้กรอก
อ่าเบคอนกรอบ
โหยน่ากินมากอ่ะ
ลองคลุกๆนะอันนี้น้ำ
ปกติถ้าผมกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าผมต้องใส่พริกป่นแต่เมื่อกี้ทีมงานบอกว่ารสชาติของที่เนี่ยคือแบบมันเข้มข้นอยู่แล้วมันไม่ได้เผ็ดนะแต่มันเข้มข้น
งั้นลองชิมดูครับ
อ่า หืมหืม
เหมือนพิซซ่าเลยคืออย่างรสชาติแบบเข้มข้นน่ะนัว
อร่อยอ่ะ อืมหอมเครื่องเทศแบบสไตล์ฝรั่ง
อืม
นี่ฮะสปาเกตตี้คู่กับแฮมแล้วก็คู่กับป๊อปคอร์นข้างบนเห็นไหมป๊อปคอร์น อืม
โหอร่อยมากครับ
อืม
ไม่รู้ว่าอาหารจะอร่อยขนาดนี้พอมากินปุ๊บ
อืม โอเค
สุดยอด
นี่คุยกับคุณหญิงนะฮะ เจ้าของร้าน <laughs> ถ้าเมนูของข้าวของเขาเลือกไม่ถูกนะสี่เมนูเนี้ยไม่ว่าเป็น
เรือโยเอออร่อยเรือจานนะ
เรียจานนะ คือแบบโอ้โหอร่อยมากแนะนำมาให้มากินถ้าใครผ่านไปผ่านมาเป็นคาเฟ่แต่ถ้าเกิดอยากกินป๊อปคอร์นอย่างเดียวก็หาซื้อได้ที่พารากอนก็มีแล้วมี King Power ทุกสาขาของคาวเขายังมีอีกนะมันยังมีพวกครัวซองแล้วก็พวกแฮมชีสอะไรพวกนี้ก็ยังมีเป็นขนมสไตล์คาเฟ่แต่ว่าเราไปของหวานกันก็ได้ไหม
อ่าครับ มาพอของหวานอยู่ที่หน้าแล้วนี่อันนี้คือเมนูช็อกโกแลตคอฟเฟิลครับนี่คือลักษณะเป็นวัฟเฟิลผสมครัวซอง
อุ้ย อืม
แล้วเหมือนเดิมมีป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นอันนี้น่าจะเป็นป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลตนะฮะอันนี้ก็จะมีขายแยกเป็นถุงๆเหมือนกันรอผมกินก่อนเดี๋ยวผมจะกินแบบผู้ดีให้คุณแล้วคุณกินเหมือนกับแบบสไตล์ช่องเราให้คนดูดูกินแบบผู้ดีผู้ดีให้ให้คุณปั้นดูนะ
อ่าเหมือนมานั่งคาเฟ่กับสาวอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ คือผมต้องบอกว่าตัวคอฟเฟิลอ่ะมันคือการเอาครัวซองอ่ะไปทำเป็นวัฟเฟิลใส่เครื่องทำวัฟเฟิลลงไปไม่ใช่ขนมปังปกติเพราะฉะนั้นมันจะมีการแยก layer เป็นชั้นๆนี่ครับ ค่อยๆหั่นกินแบบผู้ดีนะฮะให้คนดูดูมีคอฟเฟิลช็อกโกแลตข้างบนเป็นมาการองรูปหัวใจนะฮะ
อือ
คือแบบละมุนมาก
เออนัวมาก
อืม
อร่อยนี่ผมเลียนแบบผมรู้ว่าคุณจะพูดอะไร
แล้วก็ไปห้องโรงแรมครับ
<laughs> มาสไตล์ช่องเรานะครับ
ผมต้อง
ไอ้นี่กินได้ไหมเนี่ย
ได้ได้กินได้หมดเลยผมต้องบอกว่าช็อกโกแลตเขาเข้มข้นแบบเป็น dark โกโก้เลยแทบไม่หวานเลย
มางั้นเดี๋ยวผมลองสไตล์ช่องนะครับ
<laughs> ผมไม่ชอบคุณตรงนี้ <laughs> ไม่ต้องทีเดียวหมดก็ได้ เป็นไงบ้างครับ
คือคุณนี่เป็นรสชาติของแปลไปคุณไป
เขาบอกว่ารสชาติช็อกโกแลตคือเข้มข้นมาก
เป็นรสชาติช็อกโกแลตที่เต็มปากเต็มคำมาก
ผมเข้าใจว่าเต็มจริง
อืมอะไรก็ไม่เรียกผู้ดีครับ
ขอ กลางๆแล้วอันนี้เป็นแบบว่ากลางๆ
ไม่ถอย <laughs> ปกติที่ไม่ถอย
ปกติผมพูดดีนะแต่อันนี้ผมขอเหมือนกับลองแบบเต็มปากเต็มคำดู
อืม
หืม ผมบอกว่าช็อกโกแลตของที่นี่ไม่หวาน
อืม
คือสมมติว่าคนมากินของหวานแต่ว่าอยากกินแบบไม่หวานมากอะไรเงี้ยมากินที่นี่ได้อร่อยมากคือวัตถุดิบเขาบอกเลยว่าค่อนข้างจะพรีเมียมจริง
เรารู้สึกว่าช็อกโกแลตรสชาติจะเป็นรสชาติที่ในป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลตเลยนะ
ๆอ่าอ่าแต่ออกแนว dark ๆหน่อย
อืมอืมอืมมาบ้องขนม
ครับผมดูหน้าตาเหมือนช็อกลาวา
เพนนีช็อกโกแลตลาวาครับ
<laughs> เฉียบขาดมากเติมความเพนนีลงไป
เออเออใช่
แล้วอันเนี้ยผมดูหน้าตามันคล้ายๆน้ำโซดามันเรียกว่าอะไรฮะ
เพนนีพรีเมียมโซดาครับ
อ๋อ
ชอบไหมเอกลักษณ์ดีมากคือสามสีนี่
คือเป็นสีส้มอันนี้เรียกว่าสีอะไร
สีใสครับ
สีใส
สีแดงชมพูก็ได้ครับ
ครับผมมา
แล้วแต่คนจะมอง
โอเคมาตอนกินเราควรจะคนไหม
คนดิ
หน้าตาเหมือนไข่มุกอะฮะสีส้มๆ
แต่ผมอยากรู้มากเลยว่าต้มๆอ่ะคือคืออะไร
เป็นเยลลี่
เยลลี่รสต้มเหรอ มันมันไม่มีหนึบๆตรงกลางนะพอมันกัดปุ๊บมันแตกเลย
มันจะแตกเลยเป็นลักษณะเหมือนเยลลี่คือไม่ได้ให้คนดูเห็นภาพไงผมอยากให้คนดูเห็นภาพมันเปาะเปาะเปาะในปากผมมากเลย
อืม นี่ผมให้ดูก็ได้อันนี้ยอมเลยนะยอมเสียเม็ดหนึ่งเลยนะ
หืม
อุ้ยเห็นไหม
อืมคือมันจะเป็นน้ำด้านในอ่ะ
มันจะ ใช่มันจะเป็นน้ำเยลลี่ด้านใน
นี่มันแล้วข้างในยังมีลูกลิ้นจี่อยู่ข้างในด้วยนี่ครับ <laughs> นี่ครับลูกลิ้นจี่นะฮะ อือหือ
ไม่นี่คือการรีวิวแบบอยากให้คนดูเห็นภาพไง
อืม
ช็อกโกแลตลาวาฮะอันนี้ตั้งไว้สักพักแล้วรอดูเดี๋ยวว่ามันเป็นลาวาไหมใครหั่น
ใช่ คุณลองคุณลองหั่นหั่นแล้วแหวกให้กล้องดู
หั่นแล้วแหวกนะ
อืม
เอา โอเคถ้ากินตอนใหม่ๆมันจะเป็นลาวาที่เยอะมาก
เสิร์ฟคู่กับป๊อปคอร์นรสลาวาส่วนข้างบนรูปหัวใจนี้คือเออรสช็อกโกแลตด้านนี้ข้างบนอันนี้คือ
รสช็อกโกแลตครับ
คุณลองชิมเลย
รู้ยังคืออะไรชิมแล้วบอกไม่รู้
อร่อย อะไรไม่รู้รู้แต่อร่อย
<laughs> ไม่รู้คืออะไร อืม
นะ
ไม่หวานเกิน
ทีละครึ่งอัน
ร้อนเข้มข้นมาก
คือแบบเป็นความแบบฝันช็อกโกแลตอะ
อืม
นกกินง่ายเพราะว่าข้างในมันมีความนุ่มอันนี้ของผมตั้งมันหายร้อนใช่ไหม ให้ดูยังมีความเยิ้มอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม เออมีมันยังเยิ้มๆอยู่ความจริงอ่ะถ้าเกิดมาตอนร้อนๆอ่ะคือ ดัดปุ๊บมันจะแตกเลย
กินหวานไม่กินคาวสันดานเจ้าครับถ้าคุณไม่อยากสันดานเจ้าเอาของคาวตบก่อน
<laughs> ของคาวที่พลาดไปได้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นครัวฟองแฮมชีสของทางที่ร้านนี้
เฮ้ยเขาเสิร์ฟคู่กับป๊อปคอร์นใส่แก้วมานะ
มันมาหมดแก้วอ่ะ
หมดแก้วเหรอมาหนึ่งสองสาม
ชนแก้ว
หมดแก้วส้มนะ
ป๊อปคอร์น หืม ผมความรสชีสของที่นี่คือนัวจริง
อืม
คือมันกรอบแล้วแบบรสชีสเข้มข้น
นี่ป้องเปิดใต้เลย นี่
ในมีอะไรบ้าง
โอ้โห
โอ้โห
ตากล้องเอามือนับอกคุณคุณโป้งครับคุณเปิดอย่างนั้นไม่ได้ครับไม่มีใครเห็นครับ
คือชีส โอ้ยคือมันเป็นแฮมสองชั้นชีสสองชั้น
มา
อืม โห
ไม่ต้องจิ้ม
คือข้างในเขาเหมือนใส่เหมือนกับมีซอสกับพวกมายองเนสอะไรพวกนี้อยู่แล้วคือนี่ไม่ต้องมีพวกซอสเลยนะก็นัวอยู่แล้ว
อืม เป็นคาเฟ่ที่ผมชอบรสชาติอาหารคาวของเขามากเลยครับ
บ้านอันนี้หน้าตามันเหมือนมีไอติมมีป๊อปคอร์นและมีเอแคร์อะไรมันคือเมนูอะไรฮะ
ชื่อว่าเอแคร์สตรอเบอรี่ป๊อปครับ ชื่อตรงตัว
คือร้านเขาคือไม่ต้องกลัวเลยว่าเข้ามาสั่งไม่เป็นสั่งอะไรได้อย่างนั้นผมบอกเลย
คือคุณแค่จิ้มจิ้มเอ้ยโป้งแต่ดู
เฮ้ย
อย่างนี้เนี่ย
ทำไมเอแคร์หน้าตาเป็นอย่างนี้
คือเป็นเอแคร์ทางยาวอะครับ
อืม แล้วข้างในมันจะมีเป็นบลูเบอร์รี่ป่ะแล้วก็สตรอเบอรี่
อืม โหกับคือไส้แตกวิธีการกินเอแคร์อย่างนี้นะครับดูไว้ถ้าไม่อยากกินให้ไส้แตกมือเปื้อนอะไรต้องกินทั้งคำ
หมดโหคุณครับ สุดยอดไปเลยตากล้องเบิร์นหน้าหนีไอดีเดียวนะพนักงานเดินมาอ้าปากค้างนะครับจอดเมื่อกี้นี่ผมเอาเอแคร์ มากินคู่กับสตรอเบอรี่คือครีมของเขาข้างในไส้ไม่หวานมากแล้วมีผลไม้ตัดเลี่ยนด้วยผมลองกินคู่กับไอติมดู อืม หืมคือคุณพลาดมากที่กินพร้อมกันมันมันเข้ากันมาก
เดี๋ยวมันตามไปอยู่ด้วยกัน
มันต้องกินด้วยกัน
อืมบอกเขาวนตั้งแต่เมนูหนึ่งมาอีกรอบแล้ว
หอมมาก
<laughs> บอกมาอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ผมดูลักษณะเหมือนเป็นไอติมช็อกโกแลตแล้วก็ toast นะฮะมันคืออะไรฮะ
toast ป๊อปชาไทยครับตามที่บอกครับมี toast ครับมีชาไทยครับเป็นครีม แล้วก็มีป๊อปคอร์นครับ
อ่า วิธีกินกินยังไง
ราดลงไปเดี๋ยวครับ นี่ฮะ
โอ้โห โคตรน่ากินอ่ะ
ลองที่ toast ชาไทยก่อนเลย
อือหือ
โอ้ยลูกใหญ่ฮะ
อืม กรอบนอกนุ่มใน
มันเหมือนบางทำเองไง
อืม หวานน้อยมากเลยกลิ่นชาเหมือนกับไปกินชาแบบที่เขาเป็นชาเข้มข้นอ่ะ
อืม
อืม
คือตัวขนมปังเขาที่ผมกินเข้าไปรู้สึกว่ารูมันจะห่างๆไหม
อืม
คล้ายๆแบบกินแบบกินเค้กอะไรสักอย่างอืมแล้ว
ขนมปังที่มีความฟูอ่ะขนมปังที่มีความฟู
ฟูมากแล้วเหมือนกินเค้กอะไรสักอย่างฮะ
คือไม่ติดเหงือกติดเพดานเลย
อืม คือขนมปังเขาฟูมากฮะเนี่ยลักษณะเดี๋ยวผมจะบีบให้ดูเลย เนี่ยคือล่างบีบคือล่าง
อืมอืมเป็นฟองน้ำเนี่ย
ใช่แล้วกรอบติดได้เออเออหน้าตาเหมือนฟองน้ำล้างจานนะครับลักษณะการบีบรูความห่างอะไรเขาอะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เมนูนี้ก็ห้ามพลาดนะ
บางคนอ่ะเขาไม่ชอบกินขนมปังพวกเนี้ยพอข้างในอ่ะมันแบบแฉะๆหรือว่าแบบดูเป็นดิบๆอ่ะติดเหงือกอ่ะอันนี้คือยังไงก็ไม่ติด
จึกเงือกอืม
อันนี้อะไรเนี่ยฮะสีฟ้าสีชมพูเฮ้ยนี่หน้าตาพาสเทลมาก
อันนี้นะครับเป็นเมนูราสเบอร์รี่ choc mousse cake นะครับ
ส่วนอันนี้ฮะ
ส่วนอันนี้นะครับเป็นช็อกโกแลตมูสเค้กนะครับ
ฮะมันเป็นช็อกโกแลตตรงไหนกันเนี่ย
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับคุณต้องลองระเบิดดู
เฮ้ยแต่หน้าตามันสีฟ้าตัวนี้ผมอยากรู้มากเลยว่าเป็นไง
จะได้หายเซอร์ครับลองหั่นดูแล้วจะรู้ว่ามันเป็นช็อกโกแลตยังไง ครับ
โอ้โหนี่เห็นไหมหั่นให้ดูแล้วเป็นมูสเค้กผมลองกินเลยแล้วนะ ไม่เป็นช็อกโกแลตมูสเค้กจริงๆไอ้ตรงนี้สีฟ้านี่ไม่ไม่ได้บ่งบอกความเป็นฟ้านะผมบอกให้แบบไม่ได้มีความเป็นบลูเบอร์รี่หรือความเป็นมิ้นท์หรืออะไรอย่างที่คิดไว้มันแค่สีฟ้า
เรียกว่าสีสันที่สวยงามก็สำคัญใช่ไหม
อืมอืม
คุณมันดึงๆเนี่ยดึงๆเนี่ยเนี่ยดูดิ
อืม เราก็เอ้ยหั่นให้ครึ่งนะครับ
นี่ฮะ
เพราะผมจะแลกกับคุณ
นี่ อันนี้นะผมต้องบอกให้วันนี้ผมค่อนข้างตื่นเต้นเนี่ยเราเพิ่งเคยรีวิวอาหารที่เป็นคาเฟ่แบบเมนูคาเฟ่จริงๆอ่ะ
อืม
ครั้งแรกของช่องเลยสองร้อย สามร้อยกว่าคลิปเนี่ย
ใช่ฮะ
อันนี้เป็นคลิปแรกสุดนะเพราะฉะนั้นจัดเต็มครับ
เต็มจริงผมรู้แล้วทำไมคลิปเราถึงได้รีวิวคาเฟ่เป็นครั้งแรกมันดูไม่เหมาะกับคุณยังไงไม่รู้อะ <laughs> ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันแบบว่าคุณดูดุดันเกินไปอะ อืมเป็นไงฮะราสเบอร์รี่
ช็อกโกแลตเนี่ยแต่ว่ามันจะมีเปรี้ยวๆมาตัดด้วย
อืม
รวมๆแล้วมีเสน่ห์มากฮะ
มาเสิร์ฟให้
อ่าครับแลกกัน
อืม โอเคดีมากแบบราสเบอร์รี่บ้าง อืมมันเปรี้ยวๆแล้วหอมช็อกโกแลตฮะมีอะไรบางอย่างกรุบอยู่อะเวเฟอร์อะไรพวกนี้
อ่า
อร่อยมาก
มันเป็นที่ฐานรองเขาบ้าง
อืม
ช็อกโกแลตมูสนะครับ อืมอืม
สีฟ้าเป็นสีที่ทำให้ความอยากอาหารน้อยลงส่วนอีกสิ่งหนึ่งอ่ะคือการกินของคุณ
อืม ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรผมว่ามันมันดูดุดันดีผมชอบผมชอบ
เต็มปากเต็มคำครับ โหโป้ง
อันนี้คืออะไรครับ
ตรงว่าเป็นคาเฟ่ครับอันนี้คือเครื่องดื่มกาแฟครับเอสเปรสโซ่คอนพาน่าครับ
ข้างบนเขาจะโรยป๊อปคอร์นมาด้วย
มาโป้งเรื่องกาแฟนี้เราค่อนข้างชำนาญเพราะเรากินกาแฟค่อนข้างบ่อย
ลองชิมเลย คือไม่หวานเลย คือกาแฟตัวนี้ไม่ใส่น้ำตาล
อืม
เป็นนมแล้วก็กาแฟเลยนะ
จะมีรสหวานแบบป๊อปคอร์นคาราเมลอ่ะฮะ
อืม อืม
อืม เฮ้ยแต่กาแฟที่นี่ค่อนข้างเข้มหอมไหม
อืมใครอยากมากินขนมหรือกาแฟยามบ่ายอ่ะจบแก้วเดียวเลย
อ่าป๊อปคอร์นกับกาแฟฮะ
ใช่ครับแต่พี่ถ้าอยากกินอะไรเพิ่มก็สั่งขนมเพิ่มหน่อยนึง
อืมคุณหญิงเจ้าของร้านทำเองเลยนะครับถ้าผมมีลูกผมจะตั้งชื่อว่าชายไม่ก็หญิงมากนะครับ
โห จะได้เป็นคุณหญิงไปในตัว เป็นคุณชายหรือว่าชื่อท่านไหมชื่อเจ้าปะ
คุณชายเป็นตัวใช่ เดี๋ยวชื่อหลวง
คุณหลวง
เออคุณหลวงอันนี้นอกจากที่สยามพารากอนแล้วมีสาขาที่ไหนบ้างบ้าง
นี้รู้สึกจะมีอยู่ชั้นเจ็ดเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยที่เป็นคาเฟ่แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดแบบพวกตามเป็นเป็นร้านขายป๊อปคอร์นอย่างเดียวไม่ใช่คาเฟ่ที่มีวางขายก็คือมีอยู่ที่
อ่า
King Power ทุกสาขาเลยฮะ
เมนูนี้ก็น่ากินบ้อง
มันคือเมนูอะไรฮะ
Molten chocolate cake ครับ
โอ้โห อันนี้คือเขาเหมือนโรยผงแบบผงโกโก้หรือผงช็อกโกแลตมาแบบเต็มไปหมดเลยนะ เก็บ
อ่านี่
แหวก
โอ้โหเป็นไรอ่ะเป็นเหมือนเค้กช็อกโกแลตนะครับแต่ว่าลูกไม่ใหญ่มากแบบลูก
แล้วอันนี้ข้างในมันก็จะดูมีความเป็นลาวา คือ molten เนี่ยมันแปลว่าละลาย
ใช่ใช่ นี่
โอ้ คือมันจะเยิ้มๆนี้เลย
ใช่ฮะผมลองเลยนะครับ
ลองเลยครับ
หืม กุ้ง
เป็นไง
คือตัวในเค้กจะคล้ายๆบราวนี่บ้างแล้วก็ข้างบนจะเป็นเหมือนครีมช็อกโกแลต
เอาผมลองบ้าง คำโตๆไปเลย อืม คือมันเป็นบราวนี่ด้านล่างเอาราดด้วยช็อกโกแลต เนี่ยเห็นไหม อย่างที่คุณบอกเลย คือเนื้อข้างในกับเนื้อข้างบนอ่ะ มันคนละชั้นกัน
ตรงนั้น
ความมันมันผงอ่ะฮะ
เขาเรียกว่าสำลักความอร่อยบ้าง
คือผงข้างบนรู้สึกจะเป็นผงเหมือนกับช็อกโกแลตหรือโกโก้ที่เข้มข้นไม่มีความหวาน
ใช่ใช่
แต่จะหอมมาก
<coughs> ต้องอย่าหายใจเข้าตอนกินมั้ง
ครับผม
คือลงไปหมดก่อนอย่าเพิ่ง
อืม
ถ้าคนปกติกินคำเล็กๆพอดีคำมันจะไม่สำลักของเราด้วยความที่เราแบบตักขึ้นมาว่าอ้ามเข้าไปอย่างงี้
อืม
มันก็แบบสำลักผงออกมา
เมนูสุดท้าย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่คาเฟ่ขาดไม่ได้ มีของหวานของคาวกาแฟแล้วน้ำแข็งครับบ้าน
ไม่ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่าทุกร้านต้องมีน้ำแข็ง เลิกเล่นนะฮะ
เราจะมีชามาให้ครับ
อันนี้คือชาอะไรครับ
นี่คือฟรุตทีป้องหรือชาผลไม้นี่เห็นไหมจะมีผลไม้หลากหลาย
อืมแล้ว
แล้วก็ในกาลองเท
คือผมต้องบอกเลยว่า เอกลักษณ์ไอ้กูจะขยับดี
ไม่คุณจะ ว่ามันหกไปด้านหลังผมขยับด้านหลังคุณจะถอยตามทำไมล่ะ
ไม่ คือผมต้องบอกเลยว่าคาเฟ่ที่ดีอะเอกลักษณ์เลยนะคือแบบทุกอย่างอะอาหารทุกอย่างต้องจัดจานมาอย่างสวยงาม
ใช่
นะคือมีศิลปะคือมันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้อาหารเลย
คนมาคาเฟ่นอกจากอาหารแล้วเขาอยากถ่ายรูปด้วยไงนอกจากกินแล้วถ่ายรูปต้องสวยต้องเช็คอินได้
ใช่ ที่นี่สวยงามมากไปครับ เฮ้ย
รสชาหอมผลไม้
มันรสชาติเหมือนแบบพวกชาอังกฤษถึงผมยังไม่เคยไปอังกฤษก็เหอะ
ชาฝรั่งเศสป่ะผมว่า
เออหน้าตาเหมือนชามะนาวชาพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อาจจะไม่เปรี้ยวคือจะมีความหอม
รสชาติจะมาอยู่ที่ตัวผลไม้ที่เรากินเข้าไปพร้อมกันมากกว่า
อืม เอาผมให้คุณแก้วหนึ่ง
ไม่ต้องเสียเวลาเรียน
มาชนแก้ว
มา
<laughs> ไป
กินหมดก็อ้วกเกือบแตกครับผมมองให้อุ้ย
อร่อยมาก หนาว
กางเกงเปียกด้วย <laughs> กินชาไงกางเกงเปียกไงขอฝากด้วยนะครับนี่ครับ Pennii Premium Popcorn นะครับเป็นป๊อปคอร์นระดับพรีเมียมเลยครับมีวางขายที่หน้าร้านคาเฟ่ทั้งสองที่ที่สยามพารากอนแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดนะครับแล้วก็ที่ King Power ทุกสาขาครับ
ตัวนี้นะฮะมีด้วยกันทั้งหมดถึงเจ็ดรสชาติเลยนะฮะเรียกว่าหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นรสชีสช็อกโกแลตคาราเมลอะไรพวกนี้คือมีหลายรสมากรสทุเรียนก็มี
ครับแล้วก็ที่เรากินกันอยู่นะครับคือป๊อปคาเฟ่นะครับเรียกว่ามาเปิดใหม่นะครับอาหารมีทั้งคาวทั้งหวานเรียกว่าพรีเมียมอร่อยตั้งแต่เมนูแรกยันเมนูสุดท้าย
คือมาไม่ผิดหวังแน่นอนทั้งได้ถ่ายรูปได้กินของอร่อยคาวหวานครบจบที่เดียวครับ
อ่าครับผมโอเควันนี้เราลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow ไอ จี TikTok TheFadd underscore official
แล้วเพจ เดอะแฝด บอกด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ